พ่อแม่ให้เราได้เกิดมาบนพื้นดิน วิญญาณนี้เป็นไทย ด้วยเลือดและเหงื่อ
ขอบพระคุณพี่น้องประชาชนตำบลไผ่นะคะ ที่วันนี้ได้ให้เกียรติมา ต้อนรับแม่ใหญ่จิ๋วแล้วก็ได้มาฟังการปราศัยนะคะนโยบายดีๆจากพรรคภูมิใจไทยนะคะไม่ว่าจะเป็นนโยบายพักหนี้3 ปีหยุดต้นปลอดดอกเบี้ย3 ปีนะคะแล้วก็ยังมีฟรีติดหลังคาไฟฟ้าโซลาร์เซลล์หรือ solar roof ให้กับพี่น้องประชาชนด้วยนะคะพร้อมทั้งได้สิทธิ์ซื้อรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าคันละ 6,000 บาทด้วยนะคะและนอกจากนั้นพรรคภูมิใจไทยนะคะก็ยังมีนโยบายเกษตรร่ำรวยหรือ Contract Farming นะคะราคาที่พี่น้องประชาชน จะได้รับการประกันราคาข้าวของท่านนะคะข้าวหอมมะลิตันละ 18,000 บาทพี่น้องที่ตำบลไผ่บอกว่าอยู่ได้เพราะฉะนั้นฝากไปถึงพรรคภูมิใจไทยแล้วก็พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะว่าต้องให้การสนับสนุนพรรคภูมิใจไทยนะคะเพื่อที่เราจะขับเคลื่อนนโยบายต่างๆที่สำคัญนะคะวันนี้ ชนมณีบุตรวงศ์หรือแม่ใหญ่จิ๋วเข้ามาในพื้นที่แล้วนะคะพี่น้องประชาชนก็ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นนะคะขอกราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชนไว้ณวันนี้
อุทิศชีวิตเพื่อรับใช้ภูมิใจภูมิใจไทย ที่ได้ทำเพื่อเธอ ภูมิใจที่เกิดเป็นไทยภูมิใจที่ได้ทำภูมิใจที่ทำได้ดีดังใจ ภูมิใจที่ได้อุทิศชีวิต
อสม.ประจำหมู่บ้านนะคะรพ.สต.บ้านคอนสวรรค์ค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ท่านอนุทินนะคะแล้วก็ ที่ให้ ความสำคัญของอสม.ค่ะเนื่องจากช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ เราเจอปัญหาเกี่ยวกับ โรคระบาดนะคะโควิด -19 นะคะ แล้วเราก็ได้ออกพื้นที่ ตรวจอย่าง เข้มข้นนะคะเพื่อจะให้โรค ได้ ลดน้อยลงนะคะแล้วก็จะ ทำการสำรวจตรวจอยู่ตลอด ระยะเวลาที่ผ่านมานะคะก็ขอขอบคุณค่ะที่เพิ่มค่าตอบแทนให้นะคะ